สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฟังกันเลยครับ อาร์เนอร์สล็อตยืนยันอีกครั้งหลังจบเกมลิเวอร์พูลชนะไบรตัน สองศูนย์ ว่า ตอนนี้ความสถานการณ์ระหว่างเขากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น คลี่คลายทั้งหมดแล้ว สำหรับเราเขาเป็นภัยคุกคามต่อคู่แข่งได้ดีตลอดเวลา เขามีส่วนร่วมในจังหวะที่เราสร้างขึ้นมาอยู่เสมอ สัมผัสบอลแรกที่เขาแตะเกือบจะเป็นแอสซิสต์ให้กับแม็กอลิสเตอร์อีกด้วย และจากนั้นเขาก็แอสซิสต์จากลูกเตะมุม และเกือบจะทำประตูได้เองด้วย มันดีที่ได้เห็นเขาอยู่ในสนาม และเป็นภัยคุกคาม น่ายินดีที่ได้เห็นแบบนั้นอีกครั้ง สำหรับผม สถานการณ์ที่ผมคุยกับเขาเมื่อวานนี้ และการที่เขาอยู่บนม้าน้ำสำรอง และถูกเปลี่ยนตัวออกเป็นคนแรก นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันคลี่คลายลงทั้งหมดแล้ว แต่ถ้าโลกภายนอกยังอยากพูดถึงมันต่อไป หรือมีเหตุผลอื่น ๆ ที่ทำให้คนยังพูดถึงมันอยู่ ก็ไม่เป็นไรสำหรับผม การสนทนาเมื่อวานนี้ และการกระทำในวันนี้ที่เขากับผมทำนั้นพูดได้ด้วยตัวเองทั้งหมดแล้วล่ะ จากนั้นอาร์เนอร์ถูกถามว่าซาร่าจะกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลใช่ไหม หลังจบศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพกับทีมชาติอียิปต์ แน่นอนมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว อูโกเอกิติเก้ได้ให้สัมภาษณ์ บี บี ซี Match of the Day กับผลงาน สอง ประตูของเขาที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือไบรตัน สองศูนย์ ผมคงไม่บอกว่ามันเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบ เพราะผมรู้ว่าผมสามารถทำประตูได้มากกว่านี้ในเกมนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการชนะต่อหน้าแฟนบอลของเรา มันเป็นวันที่ดีในการทำงาน เราเล่นได้ดีมากในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดกับลีดยูไนเต็ดนั้นยากมาก เรากลับมาลิเวอร์พูลด้วยผลเสมอ ดังนั้นเกมนี้จึงสำคัญมากที่จะต้องชนะ และอาจจะเริ่มต้นใหม่ ผมมีความสุขในเกมนี้จริง ๆ ผมกำลังสนุกกับชีวิตที่นี่มาก ผมมีเพื่อนร่วมทีมที่ดี ทีมงานที่ดี แฟนบอลที่ยอดเยี่ยม พวกเขาให้ความรักกับผมมากมาย ดังนั้นผมจึงพยายามตอบแทนพวกเขา วิธีที่ดีที่สุดคือการทำประตู มีส่วนร่วม และพาทีมชนะ ผมแค่มาอยู่ที่นี่และทำหน้าที่ของผม ไม่ว่าผมจะเล่นกับฟลอเรียนเวียตส์หรืออเล็กซานเดอร์อีซัก ผมก็ทำดีที่สุดเพื่อเสริมพวกเขาด้วย เกี่ยวกับประตูแรก อูโกเอกิติเก้ บอลมันมาเร็วมาก ผมพยายามเตรียมพร้อม คุณไม่คาดหวังว่าจะทำประตูได้ในนาทีแรก และผมพยายามเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ผมกำลังมองหาแฮตทริก แต่คงเป็นโอกาสอื่น มันดีแล้ว สอง ประตู เราพยายามที่จะร่วมมือกันและทำงานร่วมกัน เกมนี้ไม่ง่าย เราต้องเล่นอย่างรัดกุม และร่วมมือกันในเกมรับ ผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะแล้ว เราทำได้ดีในสัปดาห์นี้ และเราจะเดินหน้าต่อไป เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โมซาลาห์เป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมมาก ผมมองเขาเป็นแบบอย่างอยู่เสมอ คุณจะเห็นได้ว่าเขามีส่วนร่วมกับประตูและแอสซิสต์มากแค่ไหน เขาเป็นตำนานที่นี่ การได้ลงเล่นในสนามร่วมกับเขา นั่นเป็นพรอย่างหนึ่งเลยทีเดียว นั่นคือนักเตะแบบที่เราทำให้ดูฟุตบอล อยากดูเขาเล่นเสมอ เวอร์จิล วันไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมไว้ว่า แน่นอนว่าผมบอกเขาไปแล้วว่า ผมอยากให้เขาอยู่ต่อ ส่วนรายละเอียดที่เหลือผมไม่ขอพูดถึง ผมอยากให้เขาอยู่กับทีมมากๆ เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้นำในห้องแต่งตัว แต่ความจริงก็คือ เขากำลังจะไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์ส่วนตัวผมคิดว่าโมรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาตอบสนองได้เหมาะสม เขาเล่นได้ดีในเกมกับไบรตัน มากไปกว่านั้น เขายังทำได้ดีในวันอาทิตย์และวันจันทร์ ตอนที่เราซ้อมกัน แม้เขาไม่ได้เดินทางไปมิลาน แต่เมื่อวานเราก็ซ้อมด้วยกัน ซึ่งเขาก็ปกติดีทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าทีมจะรับมือกับสถานการณ์อย่างไร และจากมุมมองของผม จากสิ่งที่ผมเห็น และจากการที่ผมได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีม ผมคิดว่าทุกคนจัดการเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เราทุกคนหวังว่าเขาจะกลับมาและยังคงมีบทบาทสำคัญกับทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาล แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราทุกคนก็รู้ดีว่าโลกของฟุตบอลเป็นอย่างไร และไม่มีใครรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมหวังว่าเขาจะอยู่ต่อ เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้นำของผม เป็นนักเตะที่สำคัญมาก และอย่างที่คุณเห็น เขายังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญต่อสโมสร เขาทำแอสซิสต์ได้ แต่ในสถานการณ์ในอนาคต มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยังมีฝ่ายต่างๆ อีกหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย เจมส์ เพียส จาก The Athletic รายงานว่าโจโกเมสมีการกำหนดการเข้ารับการสแกน เพื่อประเมินความรุนแรงของอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง ที่เขาได้รับในเกมเมื่อคืนนี้ในวันนี้ มีความหวังว่าโจโกเมสจะเป็นแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อย เพราะเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกม ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตัน สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนนี้ ส่วนโดมินิกโซโบสไลที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้า ยังคงต้องรอดูว่าอาการบวมของเขาจะลดลงหรือไม่จากนี้ เจมส์ มิลเนอร์ อดีตรองกัปตันทีมลิเวอร์พูล แน่นอนว่าผลการแข่งขันน่าผิดหวัง แต่ก็ดีใจที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง และเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ได้เล่นที่แอนฟิลด์ในเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ในสนามแห่งนี้ ขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ และขอขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง เราต้องการกำลังใจจากพวกคุณในช่วงเวลานี้ เจมส์ มิลเนอร์โพสต์ข้อความขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์ที่ส่งเสียงปรบมือให้เขาในช่วงเวลาที่เขาลงไปเล่นในสนามอีกครั้ง คริสซัตทันจาก บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ได้กล่าวว่า มิโลส เคอร์เคส เป็นหนึ่งในผู้เล่นของทีมลิเวอร์พูลที่ได้รับคำชมมากที่สุดอีกคนหนึ่งของเกม ที่เอาชนะไบรตันแอนด์โฮเวียนอัลเบียน สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนนี้ การเผชิญหน้ากับยันคูบ้ามินเทตลอดทั้งเกม สนุกอย่างมาก ทั้งคู่ดวลกันอยู่เสมอ เพราะไบรตันเองก็มักจะเอียงขวาเพื่อขึ้นเกมรุกทางฝั่งนี้เสมอ แต่อย่างที่เห็นเคอร์เคสกัดไม่ปล่อย ถึงตัวอยู่เสมอ และจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาก็รับมือกับมินเทได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่เรียกว่า นายไปไหนฉันไปด้วย ฉันจะตามนายไปถึงห้องน้ำเลยทีเดียว มิโลส เคอร์เคสเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าการให้เวลาผู้เล่นปรับตัวนั้นสำคัญแค่ไหน เขาติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลแล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะแสดงฝีมือระดับนั้นอีกครั้งในฤดูกาลนี้ การปรับตัวและพัฒนาต้องใช้เวลา ยิ่งสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสตาร์ระดับโลก ที่ประสบความสำเร็จมาทั้งหมดแล้วรายล้อมตัวเขา แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว นี่คืออีกหนึ่งผลงานยอดเยี่ยมในการเผชิญหน้ากับผู้เล่นระดับท็อป และเคอร์เคสรับมือได้ดีมากจริง ๆ
อาร์เนอร์ สล็อต อัปเดตอาการบาดเจ็บของโจโกเมส และโดมินิก โซโบสไล โกเมสถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ ยี่สิบหก ของเกม โซโบสไลที่ต้องโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทน ก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมเช่นกัน ถ้าผมมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้ออย่างโจโกเมส นั่นมักจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอ ผมไม่คาดหวังว่าเขาจะอยู่ในทีมในสัปดาห์หน้าเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่บางครั้งคุณก็อาจได้รับเซอร์ไพรส์ที่ดีก็เป็นได้ ตอนนี้ผู้คนอาจเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมผมถึงระมัดระวังไม่ให้เขาลงเล่นหลายเกม ผมคิดว่าหลายคนคงคิดว่า ถ้าคุณมีกองหลัง ถ้าคุณมีแบ็คขวา ทำไมไม่ให้เขาลงเล่นล่ะ และนี่คือคำตอบที่ดีที่คุณจะเห็นในคำถามนั้น ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของโดมินิกโซโบสไลนั้น ข้อเท้าของเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่ผมเห็นเขา แต่เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นเราหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ แต่เป็นเรื่องที่ดีก็คือคอนเนอร์แบรดลีย์จะกลับมาจากการถูกลงโทษแบน สัปดาห์หน้า และตามที่เราประเมินเอาไว้ เยเรมีฟริมปองเองก็จะมาฝึกซ้อมกับเราด้วยในสัปดาห์นี้เช่นกัน แต่เราก็จะคิดถึงโมเช่นกัน เพราะเขาจะไปแข่งขัน Africa Cup of Nations และเราจะขาดนักเตะที่ยอดเยี่ยมเพิ่มไปด้วยครับ
อาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมลิเวอร์พูลในเกมเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าผมพอใจมาก ผมคิดว่าเกมนี้คุณคงเห็นแล้วว่าการลงเล่นหลายเกมติดต่อกันมีความหมายอย่างไรกับนักเตะ เรามีเวลาพักแค่ สาม วัน แต่ต้องเจอกับทีมที่มีเวลาเตรียมตัว หนึ่ง สัปดาห์ คุณคงเห็นปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บระหว่างเกม แต่สภาพจิตใจของพวกเขาเยี่ยมมาก เราทำงานหนักมากจริงๆ เราต้องทำงานหนักมากเพื่อชัยชนะครั้งนี้ เพราะเราเจอกับทีมที่ดีมากที่สู้จนจบเกม เป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่ผมรู้สึกว่าเราโชคดีในวันนี้ เราไม่เสียประตูเลย ในขณะที่เกมอื่นๆ เราเสียไปถึง สาม ประตู โดยที่คู่แข่งไม่ได้มีโอกาสมากเท่านี้อีก ในครึ่งหลังในจังหวะที่เราเล่นกันอยู่ในกรอบเขตโทษ เรามีโอกาสโต้กลับ แต่ผมค่อนข้างชอบวิธีการเล่นของเรา บางทีเราอาจสมควรได้รับโชคเล็กน้อยมากขึ้นกว่านี้ เพราะจิตใจที่เราแสดงออกมา รวมถึงอาการบาดเจ็บและสิ่งอื่น ๆ ด้วย เกี่ยวกับผลงานของอูโกเอกิติเก้ ผมคิดว่าเขาเล่นได้น่าประทับใจในบางช่วงในวันนี้ ประตูที่เขายิงได้เป็นประตูที่ดี และมีหลายช่วงที่ผมคิดว่า ว้าว แน่นอนว่านั่นคือเหตุผลที่เราต้องการตัวเขา นอกเหนือจากประตูที่เขายิงได้แล้ว มันดีที่ได้เห็นเขาและคนอื่น ๆ ที่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้กำลังพัฒนาขึ้นตามลำดับด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับทำงานของฟลอเรียน เวียตส์ วิธีที่เขาควบคุมบอลมันน่าทึ่งเสมอ เขามีความกล้ามากขึ้น กล้าที่จะเล่น เขาสบายใจกับเรื่องนั้นมาก ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ผมเห็นว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความพยายามอย่างหนักของนักเตะในช่วงไม่กี่เดือนมานี้เริ่มเห็นผลแล้ว หลังจากลงเล่นมาหลายเกม นี่เป็นสัปดาห์ที่เราหวังว่าจะได้พักฟื้นบ้าง จะมีเวลาฝึกซ้อมบ้าง เกี่ยวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ผมคิดว่าเขาเป็นตัวอันตรายเสมอ บอลแรกที่เขาได้สัมผัสมันน่าทึ่งเสมอ เขาก็เกือบจะแอสซิสต์ให้แม็กอลิสเตอร์แล้ว เขามีส่วนร่วมตลอดเวลาในการที่เรามีโมอยู่ในทีม น่ายินดีที่ได้เห็น แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจที่เขาทำได้แบบนี้ การตัดสินใจใส่ชื่อเขาในทีมเป็นเรื่องง่าย ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า สิ่งที่คุยกันระหว่างเราจะอยู่แค่ระหว่างเราเท่านั้น เราต้องการเขา และเขาก็แอสซิสต์ให้เราขึ้นนำ สองศูนย์ ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับเรา หลายครั้งในฤดูกาลนี้ที่เราเสียเปรียบเรื่องลูกตั้งเตะ แต่ครั้งนี้เราทำได้แล้ว จากนี้เขากำลังจะไปเล่น Africa Cup of Nations ซึ่งหมายความว่าเราจะเสียนักเตะที่ดีไปอีกคน นี่คือสิ่งที่เราทราบก่อนเริ่มฤดูกาลนี้ หวังว่าจะมีนักเตะหนึ่งหรือสองคนกลับมาจากอาการบาดเจ็บได้ในช่วงเวลานั้น